สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่องน้องโอโดรินะครับ จะพามาดูบ้านนะครับ ที่น้องโอโดรินะครับ สร้างเอาไว้นะครับราคา
สวัสดีค่ะอยู่นี่ค่ะ
ห้าสิบล้านบาทนะครับ
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เอ ดูดิเจ้าของอันนั้นเจ้าของเดินอยู่นั่นครับ เราไปคุยกับเขากันดีกว่า สวัสดีครับ น้องโอโดริ
นี่หน้าหน้าบ้านใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เอาไว้เลี้ยงปลาปะเนี่ยไอ้บ่อเนี้ย บ่อนี้ไว้เลี้ยงปลาเปล่า อ๋อเลี้ยงคางคกเหรอ
ลงคางคกไม่ตาย
เดินมาดิเดินมา
ตกลงนี่บ้านหนูใช่ไหมเนี่ย
ช่วยค่ะ
แล้วเอาเงินที่ไหนมาสร้างครับเนี่ย
เงินขนม
ไอ้ค่าขนมที่พ่อให้หนูไปโรงเรียนน่ะเหรอ
เงินค่า ใช่ค่ะ
โอ้โห ได้เงินไปวันกี่บาทเนี่ย
ต้นไม้นี่อายุสี่ร้อยปีเนี่ยต้นเนี้ยเนาะอายุสี่ร้อยปี
เอาออกมา มาพาเพื่อนๆชมบ้านหน่อย
โอเคค่ะ นี่ไงวิ่งมาเลยค่ะ
นี่นี่ อันนี้ทางหน้าบ้านเราเข้ามานี่เป็นทางเดินขึ้นชั้นสอง โดเนี่ย
แล้วพ่อขึ้นไม่ได้
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหมลูกห้องน้ำห้องน้ำชั้นล่าง กำลังทำห้องน้ำอยู่จับ อันนี้เป็นทีวี
ตรงนี้เป็นประตูทาง
อันนี้ไม่ดูการ์ตูนเหรอ ไม่ดูการ์ตูนเหรอครับเนี่ย เนี่ยอันนี้ไม่ดูการ์ตูนเหรอ
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำหนูสร้างไว้ด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมน้ำมันเขียวปีสาหร่ายขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ เอาไปเลี้ยงสาหร่ายกินค่ะ
ทำสระว่ายน้ำไว้เลี้ยงสาหร่าย
ใช่ค่ะ
โอ้พระเจ้าวันนี้ต้นไม้ โอ้โหนี่สี่ร้อยปีแล้วเหรอเนี่ย ซื้อมากี่ต้นเนี่ย
ค่ะ ตามหนูมานะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปที่เที่ยวค่ะ
โหนี่ห้องครัวเหรอโหวิวดีอ่ะแล้วทำไมมีแต่โต๊ะอ่ะลูกเก้าอี้ไปไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ไม่มีตังค่ะ มีตังแค่นี้ค่ะ
โอ้โห
แค่นี้ค่ะ
ยืนกินเหรอลูกโอ้
ใช่ค่ะ
โอ้ โอเคโอเคซื้อโต๊ะไว้ก่อนนะ
แล้วก็ไม่มีที่นอนด้วยค่ะ
เออจ้าจ้า อ๋ออันนี้ก็เป็นบาร์เนาะไว้ชงเครื่องดื่มอืมยังไม่มีตังค์ซื้อเก้าอี้เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ยังไม่มีตังค์ซื้อเครื่องดื่ม
โอเค โอเคโอเค
ไม่มีตังค์ซื้ออะไรที่ในห้องเหมือนนี้หมดเลย
เออเออเราสร้างบ้านไว้ก่อนเราสร้างบ้านไว้ก่อนนี่ซิงค์ไว้ล้างจาน
ใช่ค่ะ
โอ้ยนั่นก็เป็นห้องทำไมหนูมีครัวสองครัวลูกซิงค์ทำไมมันล้างจานเยอะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อก็เผื่อคนเยอะไง และก็ได้ล้างคน
โอโดริ อันนี้ห้องไว้นั่งเล่นเหรอโดริ โดริครับ อันนี้ห้องไว้นั่งเล่นเหรอ ไหนมาดูนี่มีอะไรมั่ง มีมีจอทีวีด้วยใช่ไหม ไหนเปิดไฟให้ดูหน่อยครับ แล้วน้องอยู่ไหนครับเนี่ย เอ้าไปทำอะไรตรงนั้น
ไปเล่น
เอานี้แม่ก็มา
ไหนไฟอ่ะ
แม่ก็มา มากินข้าวเร็ว
เอาเปิดไฟให้หน่อย
รอไฟเหรอ
เปิดไม่เป็น ไหนอ่ะ
ไม่ต้องเปิดลูกมันสว่างอยู่แล้ว ดูได้เหรอ
ไป
ไม่มีเน็ตใช่หรือ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เราจะกดยังไง
เอาทำให้ดูนี่เอามือมามือมาปัดเอามือปัด นี่เร็วทดสอบทีวี
อะไร
มากด TikTok หน่อย
กดที่เอ่อ
แตะเลย
กดเลย
ตึ้งหนึ่ง โหนี่หนูสร้างบ้านห้าสิบล้านแต่ไม่มีตังค์ติดอินเทอร์เน็ตเหรอลูก
กดนะ ลงอ่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
นอนนู่นเด็กไปทำงาน
เอาไปซื้อตังค่าสนุกแล้วค่ะ
โอ้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันน้องโด ไหน ไปดูสิหนูทำอะไรไว้มั่งข้างบนอ่ะมีห้องนอนกี่ห้องสามห้องไหม
น่าจะสามห้องนะ
ใครนอนมั่งอ่ะ
ทุกคนค่ะ
ฮะ
และมีบางทุกคนค่ะมีคนนอนพื้นด้วยนะคะเพราะเตียงไม่พอค่ะ
ไหนมาดูดิไหนพาไปดูหน่อยมาอันนี้ห้องห้องพระใช่ไหมครับ
ห้องไหว้พระ
อ๋อ โอเคทุกจ้า
เงียบเงียบเงียบจ้า
เอานี่ไงห้องนี้มาห้องนี้ใครนอนเนี่ย
เงียบเงียบนอน เงียบเงียบนอนจะนอน
เนี่ยเตียงมีเตียงด้วยเฟอร์นิเจอร์ทำ
หลับ
built-in อยู่ให้ช่างมาทำอยู่มีห้องน้ำ
เงียบเงียบจะนอนหลับ
อืม
เตียงเขาเล็กเล็กแค่นั้นแหละ
อันนี้ห้องที่สองใครนอน นี่ห้องที่สามอันนี้ห้องนอนใหญ่
ไม่รู้ ไม่รู้แต่ขอนอนหลับก่อน
นี่มีมีอ่างอาบน้ำด้วยนะห้องนี้
โอเครู้แล้วบุยบุยหลับหลับ
แล้วเตียงอะเตียงไปไหนมีแค่นี้เหรอ
ใช
แล้วแล้วหม่อนเหมือนไม่ซื้อเหรอฟูกอะ
ไม่รู้
เอาเอาที่ติดทีวีไว้ก่อนแล้วกันนะ
มือหมดตังค์ ใช่แต่ไม่บอกว่าเดินขึ้นบ้านกัน
อ๋อนี่คือ สวนเหรอเอาสวนเดินขึ้นบ้านเหรอลูก อ๋อโอเค
แต่
นี่เป็นสวนเราเอาไว้วิ่งเล่นเหรอเนี่ยอันนี้เอาไว้วิ่งเล่นใช่ไหม
ใช่แต่มีดอกไม้
มีดอกไม้ด้วยเหรอ
มือ คือชี้
นี่เอาไว้วิ่งเล่นตอนเย็นเหรอลูก
ใช่ มีผักสลัด
อันนี้อยู่ริมแม่น้ำเลยใช่ไหมครับ
อ้อสะพาน อ้อสะพาน
อันนี้ศาลาไว้นั่งนั่งเล่นเหรอนั่งเล่นเหรอลูก
พ่อ แถมมีสะพานตรงนั้นด้วยพ่อระวังตก
อันนี้หนูทำไว้นั่งเล่นเหรอครับลูก
ใช่ปลาเด็ก
อ๋อเหรอทำไว้นั่งเล่นเหรอไว้ดูปลาเหรอ
ใช่
ไว้ดูปลาที่เลี้ยงไว้ใช่ไหม นี่ปลาอะไรปลาทับทิมใช่ไหมลูก
ปลาบ้า
เลี้ยงไว้ทำอะไรเนี่ย ไว้ขายหรือไว้ดูเล่นไว้กิน
เอ๊ะ
เหรอ อ๋อมีทั้งหมดกี่กระชังที่หนูเลี้ยงไว้เนี่ย กี่กระชังลูก
ไม่รู้ค่ะ
เหรอ
มีสถานด้วยอ่ะ
อืมนี่เป็นกิจการของหนูอะเนี่ย
ใช่หนูกลัวตกอ่ะ
นี่เป็นกิจการของหนูแอบทำไว้เหรอเนี่ย
ใช
เหร่อ เอาสรุปถามจริงๆเลยสรุปเลยว่าบ้านใครเนี่ย
ตาคุณตามาเยี่ยมคุณตากับอาม่า
อ้าวตกลงนี่บ้านคุณตารีบเดินพาชมเนี่ย เหรอโอ้โอเคโอเค
ใช่ค่ะ ไม่ใช่บ้านหนู
โอ้ก็ว่าแล้ว <laughs> ก็ว่าแล้ว เนอะโอเค
ไม่มีบ้านไปค่ะ